การบูชาจัดว่าเป็นมงคลในมงคลข้อที่ 9 ตรงกับภาษาบาลีว่า ปูชาจะปูชนียานัง แปลว่า บุคคลผู้ที่ควรบูชา การบูชาในมงคลข้อนี้ หมายถึงการปฏิบัติสามอย่าง คือ 1. ปักคัณหะ การบูชาด้วยการยกย่องนับถือ 2. สักการะ การบูชาด้วยสิ่งของ และ 3. สัมมานะ การบูชาด้วยการนับถือ การบูชาด้วยการยกย่อง หมายถึงการสนับสนุน ยกย่องคนที่มีความรู้ มีความสามารถ เป็นคนดี ในการเลือกคน อย่างนี้จัดเป็นลักษณะอย่างหนึ่งของการบูชา เพราะว่าคนที่มีความรู้ มีความสามารถที่ดี อย่างนี้เป็นการบูชาแบบยกย่อง การที่พุทธศาสนิกชนทั้งหลาย สวดสรรเสริญพระพุทธคุณ ธรรมคุณ และสังฆคุณ จะเป็นเวลาเช้า เย็น หรือก่อนนอนก็ตาม ก็จัดเป็นการบูชาด้วยการยกย่องสรรเสริญเหมือนกัน การบูชาด้วยสิ่งของ คือการบูชาที่แสดงออกภายนอก ด้วยเครื่องอุปกรณ์ที่เป็นรูปธรรม เช่นดอกไม้ ธูปเทียน เป็นต้น การจัดของบูชาพระ เพื่อจะชักจูงจิตใจของผู้บูชาให้เกิดปสาทะ ให้สดชื่น และมุ่งสู่ความดี การบูชาด้วยการนับถือ การบูชาอย่างนี้มิใช่เพียงแต่นับถือเฉยๆ ต้องถึงขนาดยอมรับนับถือเพื่อเป็นการฝากชีวิต การยอมรับนับถืออย่างสัมมานะ เป็นลักษณะหนึ่งของการบูชา การบูชาก็เหมือนกับการทานอาหาร คนเราจำเป็นต้องทานอาหาร เพราะการทานอาหารจะทำให้ร่างกายเจริญเติบโต มีชีวิตอยู่ได้ การบูชานั้นเป็นหลักการเพื่อความเจริญก้าวหน้าอย่างแท้จริง แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น ต้องรู้จักเลือกบูชาเฉพาะบุคคล และสิ่งที่ควรบูชาเท่านั้น เราจำเป็นต้องเลือกบูชาสิ่งที่ควรบูชาเท่านั้น จึงจะเกิดผลในทางที่เป็นความสุข และที่เป็นทางเจริญก้าวหน้า การบูชาที่เป็นความดีพิเศษอย่างหนึ่ง ที่ทำให้ผู้บูชามีความเจริญก้าวหน้าในชีวิต ความเจริญก้าวหน้านี้ เรียกว่าเป็นมงคลอย่างหนึ่งในมงคล 38 ประการ การบูชาเป็นหลักปฏิบัติที่มีผลถึงขั้นเปลี่ยนแปลงชีวิตจิตใจของคน วิธีการบูชามี 3 วิธี ก็คือ 1. ปักไคหะ การยกย่องสนับสนุน 2. สัมมานะ การยอมรับนับถือเป็นที่พึ่งทางใจ และ 3. สักการะ การบูชาด้วยเครื่องบูชา